สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณครูนักเรียนที่อยู่ปลายทางทุกคนนะคะพบกันอีกแล้วนะคะกับกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่5นะคะวันนี้คุณครูมีคำถามจะถามนักเรียนไปถามเลยดีไหม ดีค่ะไปถามเลย นักเรียนนำสมุดขึ้นมาเขียนบันทึกให้เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวนักเรียนไปดูคำถามของคุณครูวันนี้คุณครูมีคำถามประจำวันพฤหัสบดีที่ 14 เดือน กรกฎาคมนะคะพุทธศักราช 2554 ใครที่ยังจำวันเดือนปีไม่ได้ในวันนี้คุณครูบอกวันเดือนปีไปแล้วนะคะ อ้าวไปดูเลยคำถามของคุณครูถามนักเรียนว่าอะไรเอ่ย นักเรียนแบ่งเป็น2กลุ่มเลยใครตอบได้ ให้10คะแนน ใครยกก่อน แพรวพันธ์ยกก่อนใช่ไหม แพรวพันธ์ตอบ อ่านคำถามก่อนด้วยนะคะอ่านคำถามก่อนด้วย อ่านคำถามให้เพื่อนฟังก่อน
เรารับข้อมูลข่าวสารและเหตุการณ์ประจำวันต่างๆได้อย่างไร
ได้อย่างไร
หนังสือพิมพ์ค่ะ
รับจาก
หนังสือพิมพ์
หนังสือพิมพ์อะไรอีก
โทรทัศน์ค่ะ
โทรทัศน์ให้ก็ตอบก่อน ตอบหมดหรือยัง
วิทยุค่ะ
วิทยุ
คอมพิวเตอร์ค่ะ
คอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์ อะไรคะหมดหรือยังหมดหรือยัง โทรทัศน์วิทยุคอมพิวเตอร์ หนังสือพิมพ์ ปรบมือดังๆให้แพรพันธ์หน่อยค่ะ คนอื่นล่ะคะมีไหมที่จะเสริมแพรวพันธ์อาควุฒิเหมือนกับแพรวพันธ์ไหมคะ อ้าวไม่เหมือนมาเลยถ้าไม่เหมือนมาเลย กลุ่มที่1รับไป10คะแนน ปรบมือให้เพื่อนด้วย
โทรศัพท์ครับ
โทรศัพท์ใช่ไหม เอาไม่มีใครคาดคิดถึงเลยโทรศัพท์เอาอาควุฒิขยายความให้เพื่อนฟังหน่อยเพื่อนเขายังงงๆอยู่ รับจากโทรศัพท์ได้ยังไง
ข้อความที่ส่งมาครับ
ข้อความที่ส่งมา
ส่ง
อะไรได้อีก ใช้คนพูดได้ไหมทางโทรศัพท์
ได้ครับ
ได้ จากคนหนึ่งส่งไปถึงอีกคนหนึ่งโดยการพูดคุยกันหรือส่งข้อความผ่านโทรศัพท์ก็ได้ทั้งโทรศัพท์เคลื่อนที่และโทรศัพท์ บ้านใช่ไหมคะปรบมือดังๆอาควุฒินะคะเก่งมากเลย กลุ่มที่สองก็รับไปอีก10คะแนน คำตอบเดียวแต่ว่าถูกใจเพื่อนๆเพื่อนๆบอกว่าเสียสละคะแนนให้อีก10คะแนนไปเลยนะคะ ดีไหม ดีแต่กลุ่มที่หนึ่งเนี่ยเขาออกมาก่อนเขายกมือก่อนทำไงดี ถ้าเกิดให้กลุ่มที่2 10กลุ่มที่หนึ่งก็บอกแล้วหนูจะยกมือทำไมเพราะนั้นเพิ่มคะแนนให้กลุ่มที่หนึ่งไปอีก10คะแนนเพราะว่าเขาตอบมากกว่านะคะแล้วยกมือก่อนด้วยปรบมือดังๆให้กลุ่มที่หนึ่งอีกค่ะ กลุ่มที่หนึ่ง20กลุ่มที่สอง10อ้าวเรามาช่วยกันดูดีกว่าว่าแหล่งข่าวที่ นักเรียนสามารถรับข่าวสารและเหตุการณ์ต่างๆได้เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะไปดูของคุณครูบ้างนะคะดูของคุณครูบ้าง เรารับได้อย่างไรก็เราก็รับได้จากการอ่านการฟังและการดูสื่อต่างๆที่นักเรียนตอบคุณครูถูกต้องทั้งหมดเลยจากแหล่งข่าวก็คืออะไรคะ จากอะไร หนังสือพิมพ์ใช้วิธีการรับสารโดยการ อ่านที่คุณครูขึ้นอะไร โทรทัศน์เรารับได้โดยการ ดูอย่างเดียวใช่ไหม ไม่ใช่ดูและ ฟังเรารับข่าวสารต่างๆข้อมูลต่างๆจากแหล่งข่าวก็คือ โทรทัศน์โดยการฟังและการดูบางครั้งอ่านด้วยไหม เขาจะขึ้นตัวหนังสือวิ่ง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 ผ่านไป เราสามารถรับข่าวสารโดยการอ่านด้วยได้ไหมได้เพราะฉะนั้นโทรทัศน์เนี่ยรับได้ทั้งการอ่านการฟังและการดูพร้อมๆกันไปเลย เอาใครจะคัดค้านว่าไม่ใช่อ่าน มีไหม ใครจะคัดค้าน ใครจะทักท้วง ไม่มีทุกคนเห็นด้วยเพราะฉะนั้นโทรทัศน์เนี่ยถ้าบอกว่าการฟังการดูอย่างเดียวไม่ใช่บางครั้งเนี่ยมีตัวหนังสือวิ่งให้อ่านด้วยเพราะฉะนั้นเราก็รับสารโดยการหรือว่ารับข่าวสารโดยการอ่านด้วยนะคะ อะไรอีก ดูภาพกันแล้วกันหนังสือพิมพ์ นิตยสารต่างๆก็มีข่าวสารให้นักเรียน ได้อ่านได้ฟังและได้ดูด้วยใช่ไหมคะทั้งอ่านทั้งฟังและฟังด้วยไหมขออภัยไม่ได้ฟังทั้งอ่านและดูนะคะไม่ได้ฟังเพราะว่าใช้สายตาใช่ไหม แต่ถ้ามีคนอ่านให้เราฟัง ใช่ฟังไหม ใช่นะคะเขาอ่านจากหนังสือพิมพ์เนี่ย นิตยสารใช่ไหมคะนิตยสาร ก็ใช้วิธีการอ่านและดู ฟังวิทยุ ฟังข่าวเหตุการณ์ต่างๆจากวิทยุได้ อะไรคะ คอมพิวเตอร์จากเว็บไซต์ต่างๆเนี่ยมีข่าวสารต่างๆมากมายเหตุการณ์ต่างๆเสนอผ่านเว็บไซต์มากมายในคอมพิวเตอร์นะคะ ไม่มีใครตอบเลยลืมนึกถึงไปใช่ไหมคะโทรศัพท์ก็ใช่คุณครูเอามาไว้ไม่หมดนักเรียนก็เพิ่มเติมเอง คำพูดบอกว่าโทรศัพท์ ลืมจดหมายจดหมายด้วยไหม ใช่เรารับยังไงล่ะรับข่าวสารจากแหล่งข่าวนี้ยังไงโดยการ อ่านนะคะโดยการอ่าน ผ่านไหม ผ่านคุณครูจะถามอีกข้อหนึ่ง ข้อนี้ใครตอบได้ก็ให้10คะแนน ไปดูการอ่านข่าวและเหตุการณ์ ประจำวัน การอ่านข่าวและเหตุการณ์ประจำวันที่นักเรียน อ่านจากหนังสือพิมพ์ดูจากโทรทัศน์ นักเรียนก็ทำให้นักเรียนได้รับทราบข่าวสารข้อมูลต่างๆแล้วเวลานักเรียนอ่านข่าวและเหตุการณ์ประจำวันเนี่ยนักเรียนอ่านแล้วเชื่อเลยไหม อ่านแล้ว เห็น